สวัสดีครับผมแม็กคอนโทรลซิ่ง channel นะครับผมเอาวันนี้พาพี่น้องทุกคนมาชมรถเกี่ยวเหมือนเดิมพี่น้องสวัสดี FC ทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าปานเจริญการช่าง 2016 ครับผม เกี่ยวข้าวนาปังที่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาครับผม โอ้ มีลมนิดนึงพี่น้อง เอา ข้าวก็ไม่งามพี่น้องดูเอา ไม่งามก็ต้องเกี่ยวครับผม ดินตรงนี้จะเป็นดินออกเกลือสักหน่อยข้าวไม่ค่อยงามเท่าไหร่ สาลาวก็ข้าวกระล้องกระแหลงพี่น้อง เอา โอ้ตรงนี้ลมนิดนึงพี่น้อง ไม่มีปัญหาครับผม ข้าวก็มีเป็น ยำๆพี่น้อง โอ้ ตรงนี้มีลม เอาเดี๋ยวเราไปตามติด เจ้าปานเจริญการช่าง 2016 ต่อพี่น้อง เรามาดู <laughs> ข้าวพี่น้องดู ทุกคนดูครับผมข้าวเป็นกระจุกกระจุกครับผม มีเขียวมี เหลือง นะตรงนี้ดีหน่อย เอา ใช้ตัวเดือน 12 HP โซ่ 45 ข้อครับตัวนี้ ใช้เครื่องยนต์ JO84 ปั๊ม 23 ระบบท่อส่งข้าวพาดอุ้มครับผม ปักเกี่ยวซ้ำเม็ด ขับโดยลูกเท่าแก่ครับผมอ้าว อุ้ยมีตะแคงด้วยครับผมพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ เอา เจ้าปานเราเจอ พื้นที่อันตรายกันแล้วครับผม เป็นยังไง เอา โอ้อย่าบิดมากนะครับผมอย่าบิดมากนะเดี๋ยวลง ไม่ต้องบิดครับผม โอ้ <laughs> โอ้คนถ่ายก็จะตกไหมน้องโอ้ ดูครับผม เจ้าปานเจริญเราเจอ หลุมดัก โอ้เกือบไปอีกแล้ว โอ้ โคนทับข้าวหมดเลยพี่น้อง เอ๊ะนา ลมเป็นยอมๆพี่น้อง เอาเสียงโบอาจจะไม่หวานเท่าไหร่ แต่ว่าความนิ่มความแรงยังเหมือนเดิมครับผมวันนี้ขับโดยมือสำรองครับผม วันนี้ เฮียหนึ่งลั่นทุ่งไม่มา ติดภารกิจ ปล่อยให้มือสองขับไปน้องเอา เรามาดูมือสองขับหน่อยเป็นยังไง โอ้เจอนาลมพี่น้องเอา โอ้ โคนก็โคนเอาคนถ่ายก็ลุกคุกคานพี่น้อง เอาเราดูการทำงาน ของยาปานเจริญใกล้ๆเลย โอ้ดูข้าวพี่น้อง จะได้ค่ารถเกี่ยวไหมเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็เอาครับผม ข้างบนนี้ไม่ลมพี่น้อง มือสองอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ก็ พอไปได้พี่หนุ่ม รอบเครื่องก็ไม่แรงพี่น้อง เบาๆเพราะว่าข้าวไม่หนา โอ้ข้าวก็ไหลพี่น้องดูข้าวดูข้าวทุกคนดูข้าว <laughs> เห็นว่าข้าวไม่งามก็ เอาการเหมือนกัน โอ้ ข้าวก็ลองกะแหลงพี่น้อง เอาเรามา ดูการทำงานเจ้าปานเจริญ 2016 ต่อพี่น้อง เอายังไงดี ขับโดยลูกเท่าแก่ครับผม โอ้ตรงนี้แห้งพี่น้องเดินได้ <laughs> นี่ฟางไม่บินครับผมฟางไม่บิน โอ้ฝุ่น เอาใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม อันนี้ไม่ลมครับอันนี้ไม่ลมเพราะว่ามันแห้ง เอาเดี๋ยวเรามาดูตรง เจ้าปานเจริญ เจอ หลุมอันตรายหน่อยจะทำยังไง โอ้ ลงมาให้อย่าง ร่อน ตรงนี้มาเกี่ยวเลย
เดี๋ยว
รถเบาด้วยเกี่ยวไหม เอา พูดไทยพูดลาวบ้างพี่น้อง อำเภอชุมพวงมีไทยโคราชบ้างมีลาวบ้างปะปนกันไป เอาเดี๋ยวมาดูมุมสูงพี่น้อง เอาเรามา ดูเจ้าปานขยี้โคลนอีกพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอารถเบาเก็บก่อน โอ้แต่ว่าปากเงียบมากพี่น้อง เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ มีน้ำสักนิดไม่เป็นไรพี่น้องแต่นี่ไม่มีน้ำครับผมดินเหนียวเลย เอา ดูดิ โชเฟอร์ยาวไงเอา ยังไง โอ้ <laughs> เอา เสยไปเลย เดี๋ยวนาไปเลย ไม่ต้องถอย เอา ไหนจะถอยเอาพี่น้อง ต้องเดินหน้าเอาครับผม โอ้ มีอะไรไหมเนี่ย รกมากเลย เอาสงสัยจะถอยเอา โอ้ดินเหนียวไปน้องไม่มีน้ำ ว่าแลนเสยแบบ <laughs> เอาดันดินมานี่ดิดันดิน เรามาลุ้น เจ้าปานจะผ่านภารกิจนี้ไหม โอ้ดินเหนียวไปน้อง เอา ตรงนี้อาจจะไม่เท่าไหร่พี่น้องเดี๋ยวอีกต่อไป เดี๋ยวต่อไปข้างหน้านี้ ลมแน่นอน เดินหน้ามาไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าถอยหลังกลับนี่ ออกอาการหน่อย เรามาลุ้นกันยาวๆ เอา ใกล้จะถึงจุดอันตรายอีกแล้วครับผม อ้าวตูดนั่งอีกแล้วตูดนั่งอีกแล้ว เอา เรามาลุ้นดิ จุดอันตรายตรงนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อกี้นี่ ดีนะขึ้นมาได้ โอ้โอ้โอ้ แต่ก็ไม่ลมเยอะนะพี่น้องเพราะว่ามันไม่มีน้ำเจอดินเหนียว นี่นะครับผมข้างหน้าเลยอันตราย เราเอาใจช่วยเจ้าปานหน่อย วันนี้เจ้าปานเราเจอกับดัก หลายที่เลยทีเดียวเอา ตรงนี้ไม่หล่มพี่น้อง เอาเดี๋ยว ถือไปด้วยเลยไปตำ เอาไป ตำสัตว์ <laughs> เอา มาลุ้น โอ้ เมื่อกี้นี่เกียบลงพี่น้องตรงนี้ เกียบไปแล้ว เห็นบอกว่ารอยรถไถติด เอาอีกนิดเดียวไม่เป็นไร เอาไหม โอ้ไม่เอาครับผม ปล่อยเลย เดี๋ยวนิดเดียวไม่เอาเอา โอเคครับผม เจ้าปานเจริญเราผ่าน พื้นที่อันตรายไปได้โดยสวัสดิภาพ เอาข้างบนไม่มีปัญหาครับผม คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรใครที่ชื่นชอบคลิปแม็กคอนโทรลซิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ